ไงแบบเรียกว่าเป็นครั้งแรกของแต่ละคนว่าที่มาร่วมงาน
วันนี้ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยนะครับที่มาร่วมงาน Feed X ข่าวสดนะครับ ก็เป็นเกียรติแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ แล้วก็ เรียกว่าบ้านเราดูมันดิมีเข้าชิงหลายชื่อเลย แต่ว่าที่ได้ก็มีเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอที่ได้เป็นแบบซีรีส์ยอดนิยมนะครับ ก็ดีใจมากๆเลยที่ พี่ Feed X ข่าวสดให้เกียรติน้องๆข้ามฟ้า เมื่อกี้น้องนุนิวสัมภาษณ์คือน่ารักมาก ส่งคลิปมาขอบคุณ
แล้วแต่ละคนเป็นไงวันนี้แบบตื่นเต้นไหมพอมาต้องมาแบบมาเดิน อ่ะนอนดีกว่านอนน่าจะเป็นแบบครั้งแรกๆเลย
ชิง อะไร ใช่
ครับตื่นเต้นครับ ครับ
น้องก็ตื่นเต้นมากน้องคือ มือเย็นแล้วก็สั่นตลอดเลย
ไม่เอาง่ายๆคือเมื่อคืนผมไม่ได้หลับอ่ะ
หรอมันตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ไม่ผมนั่งคิดท่าโพสอยู่ไง
อ๋อ
ทั้งคืนอ่ะ
แล้วเราได้ไหมสรุปเราได้ตามที่เราคิดไหม
พอมาเดินแล้วมันก็หายหมดเลย
เออ อ่ะงั้นแต่ละคนให้แบบว่าอวยแบบอวยพรคุณทั้งสี่กับข่าวสดหน่อยสิ
ก็ขอให้พรฟีดข่าวกับข่าวสดนะครับ ให้
สำหรับโอกาสที่เราได้มาร่วมงานครั้งนี้เนาะ
ครับก็ขอบคุณ
อ่า
Feed กับ X ข่าวสดนะครับ
ใช่
ที่ให้พวกเราเป็นเกียรติให้พวกเราได้มาร่วมงานครั้งนี้ก็บอกว่าตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็อยากเห็น Feed กับข่าวสดนะครับ ยิ่งใหญ่ขึ้นแล้วก็เชิญพวกเรามาอีกนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้กับพวกเราทุกคนเลย ครับผม
เป็นไงคะกับกีฬา Sport Day ที่เพิ่งผ่านไปของแต่ละ
โอ้โหจะบอกว่าผลตอบรับคือดีมาก เพราะว่ายอดเทรนใน X ก็คือ 8 ล้านกว่า ซึ่งแบบพอเรามาเห็นอีกวันหนึ่งคือเราตกใจเลยครับ แล้วก็เป็นงานใหญ่ครั้งแรกของพอแล้วก็นอตด้วยที่เป็นงานของดูมันดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นกีฬาสีครั้งแรกด้วยของดูมันดี ริวจินรุ่นพี่อยากบอกอะไรไหมอันนี้เป็นรุ่นน้อง
ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับใช่
ผมจะบอกว่าตอนริวจินยิงธนูเท่มากเผื่อใครไปดูย้อนดูได้มี stream ย้อนหลังนะครับ
แล้วของบอสแล้วเป็นไงครับกีฬาที่เราลงกี่อย่าง
ก็จริงๆ จริงๆลงกีฬาลงแค่กีฬาเดียวแต่มันมีกีฬาพื้นบ้านด้วยอีกสองอัน ใช่ครับก็
เป็นกีฬาอะไร
มี ที่ใส่ชุดวิ่งขโมยลูกโป่งกับ ไอ้แล้ววิ่งมาราธอนส่งไม้อะพี่
อ่าอ๋อวิ่งวิบากวิ่งวิบาก
อ่าใช่ก็สนุกทุกเกมครับสนุกมาก
เป็นไงแต่ละคนในฐานะน้องใหม่พอแบบมาถึงก็ต้องได้มาลงเล่นแบบกีฬาอะไรเงี้ยแข่งขันกับพวกพี่ๆเป็นยังไงบ้าง ตอนแบบเวลาเรามีได้ไปซ้อมด้วยใช่ไหมบางคนไม่มีซ้อมบางคนไม่ได้ซ้อมหรือบางคนมาซ้อมหน้างานเป็นยังไงพอแบบต้องเจอกับพี่ๆเจนอื่น
เป็นไงบ้าง
คำถามนี้ต้องให้นอนเลยเพราะว่านอนได้ลงทั้งกีฬาหลักแล้วก็กีฬารองผมไม่ได้ลงแค่กีฬารองแต่ว่ามาซ้อมวันแรกคืองานวันที่30สิงหาแต่ผมมาวันที่29คือสิ่งที่ตื่นเต้นมากกว่าการเล่นกีฬาคือมาเจอน้องๆทุกคนแล้วแบบว่าไม่รู้ว่าเราจะเข้ากับน้องๆได้ไหมแต่สุดท้ายก็คือน้องๆน่ารักมากอะไรเงี้ยครับของนอตเป็นไง
ก็สนุกดีครับพี่ๆเขาก็เป็นกันเองพยายามแบบปั้นให้เล่นด้วยอะไรอย่างนี้แต่ คือผมก็ รู้สึกยังแบบเกรงเกรงกลัวๆอยู่ก็เลยเน้นส่งให้รุ่นพี่เขาทำก่อน นะครับ
ริวจิละคร
อะไร
เป็นไงบ้างคะพอลงไปเล่นกีฬากับพี่
อ๋อ ก็จริงๆเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วครับใช่แต่อย่างแบบธนูก็คือซ้อมก่อนหน้านั้นวันเดียว ก็ แอบเสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับ
ยิงได้กี่แต้มยิงได้กี่แต้มฮะ
ได้แต้มก็พอ
แต่ว่ามี9แต้มด้วยอีกรอบหนึ่ง8แต้ม8 แต้ม
แปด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 ครับ
เหมือนแบบมีใครในบ้านดูมันดิที่เราคิดว่าแบบพอแบบเราไปเล่นกีฬาด้วยแล้วจริงๆแบบเขาแบบเฮ้ยปกติเราคิดว่าเขาจะไม่น่าจะแบบเป็นคนแบบ โหดขนาดนี้แต่พอลงสนามแล้วเขาโหดมาก
ผมต้องยกให้น้องนัทเลยครับ วันนั้นน้องนัทก็ได้รางวัลบอกว่าคนเล่นกีฬาดีเด่นด้วย
ของผมก็น่าเป็น พี่ปังนะครับเพราะว่า เป็นเจนห้าด้วยไม่ค่อยได้เห็น แบบว่าเล่นกีฬาแต่ว่าแบบเก่งมากครับ
อ่ะนอนเราเป็นไงคิดว่าใครในดูมันดีแบบเล่นแบบโหดเลย
โอ้เลยอ่ะก็ พี่โทมัสครับ
อ๋อ อ่ะสุดท้ายแล้วให้แต่ละคนนะคะฝากแฟนๆให้เป็นกำลังใจให้กับเราแบบที่จะมีผลงานในอนาคตหน่อย พี่พรก่อนละกัน
เอาผมก่อนเหรอครับผมก็ อยากให้ติดตามนะครับว่าดูมันดีจะมีเซอร์ไพรส์อะไรมีงานอะไรอีกครับเพราะว่าขอยังอุบไว้ก่อนละกันแล้วก็ฝากของพวกเราน้องๆทั้งสามคนนะครับว่ามีผลงานที่แบบน่ารักน่าดูอีกเยอะมากๆแน่นอน
ครับก็
ครับของน็อตก็เร็วๆนี้นะครับกำลังมีซีรีส์เรื่องด้วงกับเธอครับตีตีปอตีฝากมาบอกว่า เมียว ฝากติดตามด้วยครับ
ก็ นะครับ ก็สำหรับผมก็ มี Mr. Fanboy นะครับ ก็จะ เปิดกล้องเร็วๆนี้แล้วครับฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคร
ครับ
บ
ขอบคุณครับ